เปิดใจครับเปิดใจเปิดใจ
ถ้าถ้าเกิดมีคนมาเคาะถึงที่ต้องเปิดรับ
ก็มันก็ต้องดูดูนิสัยซึ่งกันและกันด้วยแหละพี่มันไม่ใช่ว่าแบบเออเราเปิดเขาเข้ามาเลยอะไรเราคบเลยอันนั้นก็ไม่ใช่ใช่ไหมเราก็ต้องค่อยๆดูกันไป
เออ อ่ะส
เลือกเยอะไหม
เออสเปคสาวนนท์เป็นยังไงคะสเปคสาว
เลือกเยอะไหม
ยุนาครับ ยังมั่นคง มาจนถึงทุกวันนี้ครับผม นี่เราผ่านมาหลายวันแล้วเหมือนกันนะเราจะเราจะกลับไปจี้ใจดำผมอีกแล้ว
เออ
โอ้ยจริงเหรอมันมันโดนใจขนาดนั้นเลยเหรอ
มันยังไงมันยังไง
ครับก็ ก็ก็ดีครับเป็นวันวันหนึ่งที่ผ่านไปของเรานะแล้วก็
ผ่านไป
เราเราก็รู้สึกว่าอย่างอย่างที่ผมเคยพูดเรื่อยๆแหละว่าเรา happy ทุกครั้งแหละไม่ว่าเราจะแซวแค่ไหนก็ตามแต่เวลาเราได้เห็นคู่รักหลายๆคู่นะลง sweet moment กันอาจจะรู้สึก เหม็นๆบ้างแต่เราส่วนตัวแล้วจริงๆเราเรามีความสุขครับที่ได้เห็นเขามุ้งมิ้งกัน
เห็นเห็นคนอื่นเขามีความสุขแล้วเป็นยังไงคะ
อืมก็
มันใช่
หมั่นไส้เหม็นๆครับผม
แล้วแล้วเราเป็นไงบ้างลนทุกทีไม่มีใครคุยไม่มีอะไรเลยเหรอ
แต่ความรักเหรอ
ยังครับผมยังยังยังใช่
เออมันเป็นเพราะอะไรหล่อก็หล่อคะ
เออหล่อก็หล่องานก็เยอะ
โอ้ตาย ก็งานเยอะเนี่ยแหละที่ประเด็นก็คือเรารู้สึกว่ายิ่งตอนนี้เราเราถ่ายสี่ห้าเรื่องแล้วแล้วเรายังไม่สามารถมีเวลาที่จะไปแบ่งถึงตรงนั้นได้เรารู้สึกว่า
อืม
อย่าอย่าพึ่งดีกว่าอะไรเงี้ยผมเดี๋ยวเราเสียเวลาเขาเสียเวลาเราด้วยทั้งสองฝ่าย
เออ จริงๆมีแบบว่าสาวๆเข้ามาให้เลือกเยอะไหมคะ
โอ้ยไม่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 มีครับผมไม่มีไม่มี
หรือว่าเราไปจีบใครบ้างไหมแบบมีใครในใจหรือ
โอ้โห เอางานให้รอดก่อนดีกว่าครับพี่ตอนนี้
แต่เราโสดมานานแล้วนะนนท์เหมือนแบบทุกซีซั่นก็จะแบบเออรอคอนเทนต์เราตลอดเลยเลย
ใช่ ใช่ใช่ใช่ก็ก็รออยู่เหมือนกันตัวเองก็รออยู่เหมือนกันแต่ก็ยังครับยังยังไม่มี
อยากอยากมีไหมอยากมีไหม
เป็นถ้าถ้ามันเป็นความรักที่ดีก็ก็อยากมีอยู่แล้วส่วนตัวส่วนตัวแล้วเรารู้สึกว่า ชีวิตคู่ที่ดีดีดีกว่าชีวิตโสด ครับผมส่วนตัวนะแต่ชีวิตคู่ที่ไม่ดีอาจจะแย่กว่าชีวิตโสดนี่คือความคิดส่วนตัวเรา
ค่ะ เออ เมื่อกี้ที่บอกว่าสเปคเป็นยุนอามันจะหายากไหมคะ
<laughs> ก็ต้องดูดูกันต่อไปครับผมเพราะว่าเราก็โฟกัสกับงานก่อนมากๆตอนนี้ใช่
ตอนนี้คืออัดงานเลย
อัดงานเลยครับใช่ใช่
อย่างอย่างคนรอบตัวเราที่บ้านครอบครัวมีถามถามมาไหมว่าเอ้ยเป็นไงบ้างลูกอะไรเงี้ยเรื่องความรักอะไรเงี้ย
มีหรือเปล่า
มีมีบ้างครับมีบ้างแต่เราก็บอกตามตรงอยู่แล้วคือเราคือเรื่องความรักเราเราไม่ได้ปิดที่บ้านอยู่แล้วและที่บ้านเขาก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรถ้าเราจะมีใครอะไร
มี มีมีใครหรือเพื่อนหรือครอบครัวแนะนำไหมว่าคนนี้สิลองคุยกับคนนู้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยมีไหม
เป็นแม่สื่อให้
เออไม่มีเลย
แนะนำ อ๋อ
เออไม่มีเลยอยากมีเหมือนกันนะ
อืม อันนี้คือบอกเพื่อนๆเลยให้ติดต่อ
เอาบอกเพื่อนๆครับผม
แนะนำได้
แนะนำได้นะครับผม
เออ
เหงาไหมเหงา
ดูเราเหงามากเนาะ
เหงา
เหงาไหมก็
ดูอยากว่า
ก็พี่เป็นคนเปิดประเด็น
วาเลนไทน์โพสต์เหงาไง
พี่เป็นคนเปิดประเด็นมันผ่านวาเลนไทน์มาตั้งกี่วันแล้ว
มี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 แอบเหงาเหงาไหมแบบว่า
คือ
moment ที่มันเหงาจังเลย
อาจจะมีบ้างก็ไอ้วันวาเลนไทน์นี่แหละ
เออวันเดียว
คือ
วันวาเลนไทน์นี่แหละทำให้เราเจ็บใจครับผม
คือหยิบโทรศัพท์มาแล้วรู้สึกว่าแบบไม่รู้จะไลน์หาใครอะมีไหม
เออถ่ายไปแบบเออมันไปเรื่อยอย่างนี้หรือเปล่า
เอ่อ
มีอาการนี้บ้างไหม
มี วาเลนไทน์นั่นแหละครับพี่แต่ปกติเราจะไม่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 ค่อยไม่ค่อยเล่นโซเชียลอยู่แล้วครับผมใช่ใช่
อ่าคุยกับย่ามาหย่อนได้ครับ
คือมันว่างเปล่า
เข้าที่ได้ที่ว่าง
มันว่างเปล่าเลยใช่ไหมวันนั้นอ่ะ
ครับผม อะไรนะ
มันว่างเปล่าเลยใช่ไหมวันนั้น
ใช่ blank เลยก็เลื่อนไปก็เจอแต่แบบบูบีครบรอบนี้กี่ปีแล้วนะแล้วก็จะไล่ๆไปแล้วก็
เออ
เอาเฮ้ยคำเดียวเลย
ครับผม
ไม่ไม่กลับไปจีนแล้วเหรอตอนนี้
เออเรื่องงานที่จีน
ตอนนี้เหรอครับถ้าเป็นช่วงนี้อาจจะยังต้องพักไปก่อนครับเพราะอย่างที่บอกว่าตอนนี้เรามีงานที่ไทยประมาณ
อ่า
สี่ห้าหกเรื่องเนาะเราก็ต้องโฟกัสให้มันเสร็จก่อนครับ
จริงๆพี่โนนมีเรียกตัวกลับไปไหมคะ
จริงๆเอ่อ มีบ้างครับแต่พอดีมันเป็นถ้ามันเป็นซีรีส์ยาวอย่างเงี้ยเราก็อาจจะต้อง
รับไม่ได้
ใช่แต่ถ้าสมมุติว่าเขาเอาเราไปรับเชิญอย่างเงี้ย
อ่า
พอได้จริงๆก็มีไปถ่ายมาบ้างแล้วครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวอาจจะรอออกอากาศเร็วๆนี้ครับ
อ่า โปรเจกต์สั้น
ใช่ครับผมเป็นเป็นรับเชิญใช่ครับ
ที่มีติดต่อมาเยอะไหมคะติดต่อมาเยอะไหม
อ่าถ้าถ้าเป็นรับเชิญอันนี้ก็ไม่ไม่เยอะมากครับแต่ถ้าเป็นตัวตัวหลักก็อาจจะน้อยหน่อยแต่ก็พอมีบ้างครับผม
ๆตั้ง
เสียดายไหมอ่ะ
เพราะว่าเงินดีนะ
เสียดายเสียดายเสียดายเสีย
เออจะได้เงินไหมอ่ะตรงๆ
แน่นอน <laughs> แน่นอนแน่นอนเสียดายมากๆครับแต่ว่ามันก็ต้องทำงานที่เรารับไว้ก่อนเนาะมันจะไป
เออ
อืม
แทรกทำให้งานทุกอย่างที่เขาเตรียมไว้มันล่มก็ไม่ได้
งั้นมีแผนจะกลับไปไหมคะ
ก็คิดว่ามีครับแต่ว่าอาจจะยังไม่ใช่เร็วๆนี้ครับผม
อืม ตอนนี้ก็ลุยงานที่
อืม
ถ้าถ้าเร็วสุดเร็วสุดอย่างเร็วสุดก็ปลายปีครับผม
อันนี้คือตั้งใจว่าจะกลับไปอยู่แล้ว
อืม
ตั้งใจจะกลับไปอยู่แล้วเออสุดท้ายแล้วพอเราไม่ได้มีเอเจนซี่ที่นู่นเนาะมันเป็นเรื่องของที่เราก็บางทีเราก็ต้องรอฝั่งนู้นเหมือนกันใช่ครับ
อ๋อ อ่า
ค่ะ
เรื่องห้าหกเรื่องที่ยังติดพันอยู่เนี่ยมันจะเคลียร์จบภายในเดือนไหนปีไหนหรือยังไง
ถ้าไม่มีถ้าไม่มีอะไรที่ผิดพลาดคิดว่าไม่เกินกลางปีครับโอเคน่าจะจบ
น่าจะ น่าจะ เราไม่ใจเรื่องมันเออ
แล้วแล้วหลังจากกลางปีไปแล้วพอเคลียร์เสร็จแล้วจะรับงานต่อไหมหรือว่าจะเบรกสักพักหนึ่งเพื่อเคลียร์สมองก่อนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
อาจจะเบรกถ้าเราไม่ได้เจอบทที่เรารู้สึกสนใจก็อาจจะเบรกไว้ก่อนครับไปไปฟิตนงฟิตเนสให้มันแบบรู้สึกดีหน่อยใช่ครับ
อ่าโอเคครับโลก
อ่า โอเคขอบคุณค่ะนนท์
ขอบคุณครับขอบคุณครับ